ไปสู้อยู่ฉากไหนตัดตัเาสู้ฉากนี้บอลแจ็เซลนันมึงปาดจะเปิดวิี่ยงไงสามสิบทา่แล้วพี่กุยได้เข้ามาโนวาสมุทรอมองไม่เห็นเขาใช่ไหมุูพี่มองไม่เห็นเห็นเห็นเดีมาแล้แล้วขึ้นอยู่กัพูดเลยพวกเจ้ามันพูดลหนาเวลานี้เราตจามัเอาชีวิตเจ้าบอลหม นี <c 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 ่แกเป็นใครนี่แกเป็นใครอ่ะงฮะเปงานเอบารกำลังรบถูกค้าค่าติเศษใ้ที่นี่รอเป็นไฟเป็นเรื่องนะเย็นเรียมน้องกินเด็กเมย์หยิบขวดน้ำใครอนน้องหรือเมย์ก็สลับที่เมย์มัเล่นไปแล้วอะนอนไม่นอนเมยนซึ่งอันนี้แกคงจะไม่เชื่อ ก็เร็วนี้นะครับฝากติดตามนะฮะเมทาหา่่วไทยนะพี่น้อง2องรคนละนะต้องกาขอโทษด้วยทุกคนที่คืนนี้พี่เมธาไลฟ์รดมาสองวันแล้วใช่ไหมวันแล้วเล็นวันแล้วแฟนแลก็ถามแบบเอ๊ะพี่เมธาหายไปไหนในการไลส์รดก็อัดก็มาดีครับไงสวันสิบสี่สิาเร็วนี้ฝากติดตามด้วยเมทาหาทั่วลูก ม่เตรียมทำวีซ่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเป็นแบบไหนพี่ก็ไปมีไหว้พระกินอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็มีที่เที่ยวแหล่งท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็ไปเรื่อยๆเจ็ดเจ็ดจังหวัดมันก็หลายอำเภอก็แล้วแต่ตรงไหนก็ไปกันคุณครับติดตามได้ทางช่องทางท m o v e YouTube นะฮะแล้วก็มีเพลงด้วยพี่แจ๊ด ที่แต่งให้พี่นุ้ยเมทาทั่วไทยเพลงอะไรนะเพลงไตเติ้ลรายการอะเมทาเมทาฮาทั่วไทยเมเมทาเมทาเมทาฮาทั่วไทยอันนี้ไม่หอมหรือเปล่าเดี๋ยวไล่เสร็จดึงให้พี่นุ้ยให้เมท่าทั่วไทยพี่น้องก็คือจะไปทุกจังหวัดนะฮะ ขอพี่ตั้งไม่มีรายการแต่ไปทุกวันโอ้โหไอเห็นกันก่อนเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋พี่แตะไปอะไรอ่ะโยมบอลชูไอ้ดิโยมบาลาโยมมารานี่น้องคูกใจแห่ไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้แต่ะไปโยมบาราเลยเหรอมันไม่ท้าใส่เพื่อทำนี่นี่เป็นแค่นี้เด็ดว่าชาป็นขาวิ่งเนขาว้องมาอนี่ฮะน้องรีนะฮะน้องรีน้องรี นี่หล่อมากรีหล่อมากนะฮะพี่วันอยู่บมลุงพี่วันอยู่วันนี้ครับพีก็ขาตามพี่เก็ตามพี่วันทิกตอกก็ตามพี่วันแฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยูวันที่สิบแปดเดือนหน้าสิงหาสิงหาพี่รวยไปป่ะโอหพวกเราพี่น้องกันเพราะเราถ่ายรายการด้วยใช่เมย์ก็มาเอาทักทายพี่วันดิพี่หลุยวันนี้พี่วันจังพี่วันสวัสดีครับ แจ๊ดสวัสดีพี่วานแจ๊ดด้วหนุดีพี่ดีพี่อันมุกวันนั้นที่เล่นก็เป็นมุกนะพี่นะแต่โกรธน้องนะพี่นะพี่หอกอะไว้อะต้องเล่นเป็นยี่นี้ไอ้ตาสวัดีพี่วานต้าเลยโอ้ยพี่วานสวัสดีครับผมโอ้โหฝากด้วยนะครับพี่ฝากน้องรีด้วยน้องรีนะฮะพี่วานโอ้พี่วานกดไลค์อย่าเลยขอบคุณมากครับพี่วานครับนี่ เจ็ดร้อยกว่าคนนะฮะวันนี้น้องลีมารับเชิญก็มาดีค้าฝากติดตามด้วยนะแฟนๆน้องลีนะหล่อมากผมมองเลยหล่อหล่อหล่อสมัยนุ่มๆไอ้คุณตาก็หล่อแบบนี้แหละ <c oughs> นะฮะฝากด้วยนะครับพี่ศิลป์วันดีพี่ศิลป์สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะฮะนะครับก็ปฏิตาสวัสดีค่ะนะครับแ0 0รกว่าคนนะฮะ อย่าลืมเร็วๆนี้เมตาฮาทั่วไทย800กว่าคน900กว่าคนเมตาฮาทั่วไทยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเไปอ่านมาก่อนเลไม่น่าอาจจะเลื่อนก็ได้ยังไม่พร้อมเลยไม่รู้จะไปไหนเลยเมตาไม่เอา่เมตาฮาจุงเบย์นี่ตามติดชีวิตต้อยก่อนดีกว่าแป๊บสามต้อยต้อยต้อยต้อนนี้เป็นไงเหลือเหลือใครแล้วเหลือต้อยคนเดียวครับอันนี้ใครอ่ะนี่เฟซใครชีวิตต้อยต้อยเป็นไงอ๋อเหรอ สวัสดีครับทุกคนนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเดินตามต้อยๆนะครับตอนนี้ก็มีคนติดตามแล้ว1 3 0 0 0คนนะครับนะฮะตวต้อยคนเดียวไม่มีคนตามไม่ได้นะแช์ให้ได้นะในการตามติดอ่าตามต้อยๆๆเป็นไงบ้างครับตอนนี้เหลือเดินตามแค่ต้อยคนเดียวแล้วครับคนอื่นยังไม่มีคนตามนะครับฝากตามด้วยนะครับเราจะไปจะไปแบบว่าไป ไปถ่ายด้วยกันไหมหรือจะไปคอลแลปกันไหมช่องพี่กับช่องผมอ่ะเนช่วยกันดึงไงคนตาเขาเป็นแฝดพี่คนตาไม่เบื่อพี่ไปพูดไอ้คอลแลปกับเขามีชอปเปอร์อย่างพี่เลยมีนุ่นขับเอ็กแม็กผมไปกันแหละพี่เคสวัสดีพี่เคอพี่เคเอตัไมด็อกเอท็อปไลน์เอท็อปไลน์จักจักพี่เคสวัสดีพี่เคสวัสดีเคเคถ้าเคไม่ไปร้านพี่พี่จะแต่งชุดนี้เดือนนี้ทั้งเดือน เขาก็ไปทิงแล้วไม่ใช่หรอไปไปบ่อยเขาไปบ่อยเขพี่ไปนั่งกินกับเขาเขาเข็ดเน,นี่ยน,นี่เมหน้าหน้าเป็ด <ไป S 2> เอ้ยเมหน้าเป็ะเดี๋ยวรอน้องรโอ้โหคนดูจะหนึ่งพันละอ่ะถ้าที่เปิดไลฟ์มาก็อย่าลืมนะไปดูนะเมทาหาทั่วไทยนะทุกคนนะอวผมาออกมาอ่งก<า>่อนแล้วก<า>ันคุณกมะบะแล้ว ไปหาตัไทยถ้าใครยังไม่ง่วงนะเดี๋ยวคืนนี้พี่ถ่ายรายการก็มาดิครับเสร็จเดี๋ยวพี่กลับไปไลฟ์ให้ฟังเพลงเนาะสิ่งมั้งเนี่ยทุนนี้ไปงานศพไงแต่ว่าไปเยี่ยมไปบายงานศพพี่โป่งเน่งแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับไปไลฟ์ให้เดี๋ยวใช้ไม้ต้องแจ้งให้ไปในไอ้รถสวัสดอะไรอะรถพิว่ารถพิว่าเขาเนี่ยสว่่งไมเป็นนกรระำถ พี่ใช้ไม้ปกติของพีเอสดนะ<า>พี่ร้องไปได้เรื่อยๆนะเบียร์ก็ไม่ค่อยจิบไงร้องไม้แจ๊สอีเทยร้องท่อนร้อนร้องท่อนหนึ่งดูดท่อนหนึ่งอะ่ะมันกินเสียงไม่พี่ไม,ม้มันรับมันรับกว้างเวลาร้องก็ถึงจับตรงดีไวอ้อ่ะนี่ไงร้อง<ด>ไปดูดไปร้องไปกินไปอ่ะมาดูพันกว่าละสามเพลงก็เมาแล้วเพลงไอ้แจ๊สไอ้ไม้แจ๊สอ่ะมันไม่เหมือนเพราะมันมันไม่ดูดเสียง แต่มันมันก็ดีนะเสียงอ่ะไม่ตอนพี่ตูนใช้อ่ะแพงมากเลยโอ้ยเขาทำพิเศษพี่นุ้ยแจกคนทำตาวหนักนี่ไงเขาทำพิเศษมาไม่ไม่รู้ไม่พิเศษสำเร็จพี่แล้วแอลซิงที่เนี่ยซื้อที่ไหนอ่ะซื้อร้านเดียวรับไมหรับไม่ไม่พี่ของเขาเป็นแสนพี่พี่นุ้ยแจกว่าคนปากมาใช่ข้อหนึ่ง พี่นุ้ยเทร่ใหม่มารวยมารวยนิ่มิมบา้บดพดีบาสใช่เครื่องเสียงบาสดีมากเลยพี่ใช้ตลอดเครื่องเสียงบาสร้องไม่เพลงไม่มีเหนื่อยไม่แจ๊กโคตรเหนื่อยเลยใช่มีเครื่องเสียงแต่ก็ร้องร้องสุรพลจะดีอ๋อไม่กนักเกียไม่ร้องเอาแรียร้องเอารุกอะเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีร้องเพอสุรพลที่เข้ากับเขาเลยอะสิบหีสิบหกปี เต็มกลางหลังแห่งความหลงังอ,อะไรเงี้ยทั้งรักทั้งแค์ทัง้ทงชังทั้งแค่์อ้อ <c oughs> เดี๋ยวกลับไปร้องให้ฟังนะกลับไปองอุทพนรณก่อนละเปย์ทำหน้าสวยๆพี่ๆก่อนดิยืนขึ้นนีโชว์เซ็กซี่อะไรหน่อยปากเฉิดๆนิดนึงตาจิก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 ดูพี่หนุ<ด>่ยนีน่ตาจิกทำไงพี่ตาจิก จิกตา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 ไอ้นี่มันจงตาจิกตาอย่างเงี้ยไอ้ยี่ตันตันยิ้มมาอะตันตันยิ้มพี่ตันตันยิ้มมาพึงไปเคลียร์คดีเลยนะตันตันทำไมอะที่นอนมึงที่ส่งไปเตียงสนามฮะผู้ป่วยโควิดแล้วเขาจะหายแล้วไอ้เียแต่ที่นอนมึงไอ้สปริงไปแทงหลังเขาเป็นบาดทะยักอี้อะไปเคลียร์เลยนะรอเล่นรอเล่นหยอกเล่นส่งไปให้พี่ลง ส่งให้พี่ลงสามสี่หลังน่ะไอ้ที่นอนอ่ะลงไปกี่รูปไม่ใช่ไอ้ที่นอนอ๋อสามฟุตครึ่งกับห้าฟุตผมส่งทำอะไรพี่ลงก็ทำรีสอร์ทใช่ทำรีสอร์ทอยู่ที่นั่นไงบ้านเขาปล่อยวันที่ไหนเพลงผัวทิ้งเพลงผัวทิ้งเพลงผัวทิ้งจริงสิบเก้าเดือนนี้ครับสิบเก้ามาแล้วนะมาแล้วนะหลังจากที่หายเพลงแจ็คแอด จบป่ะใช่ชื่อผัวทิ้งเหรอผัววุฒป่าบอลมาดูวูดป่าบอลสวัสดีอย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่มีเอาดิหนู่รู้แกได้ไผ่พันๆอย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยินอย่ายิ้มให้กันในวันที่ฉันอ้อนวอนเออวัสดีวันนี้ท่าไหนวุฒิ วุ้ดมาก่อนที่จัดคิวพี่นุ้ยไงคนละวุ้ดงานกังวุ้ดที่แข่งขี่เดียวไม่วุ้ดวุ้ดบ้านโป่งวุ้ดบ้านโป่งอ๋อใช่ใช่ใช่นะฮะข้อฝากไว้ด้วยนะเพลงโผทิ้งวันที่19แล้วก็เมตาหาทั่วไทยนะครับจังหวัดนครนายกถ้าใครอยากไปดูถ่ายวันจริงๆได้ไหมเข้าไปดูพี่นุ้ยถ่ายไปได้เลยวันที่อ่าวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสองที่วัดอะไรพี่วัดแมนจูเลียมา เ,เดี๋ยวเป็นคนที่วัดเลยได้ไหมอาแบทแมนจูเนียมาอย่างดีถ้าแบทแมนพ่อเขามาไม่ดีทําไมอะอย่เงี้ยเล่นกดไปร้องเพลงไปให้จ่าค่อย่างดีหน่อยคนไม่รู้จะดูอะไรจะฟ<ต>ังเพลงลูก,ลกชอบไปเซ็ตของให้คนเห็นไงเสียอ่าง <laughs> เดียวแบทแมนจูเนียชอบไปเซ็ตของให้คนเห็นกลัวคนไม่รู้เป็นมายากล <laughs> ไงเซ็ตของให้คนเขาเห็นนะเฮ้ <laughs> แต่เขาเล่นดีเขาเล่นดีครับผม ก็ดีสืบทอดเจตนาลงคุณพ่อดีแล้วนะเห็นน้องในวงการอ๋ออย่างพ่อเป็นกลก็ต้องเล่นกลอย่างคุณพ่อเป็นตลกผมก็เล่นตลกตามนี่แหละพ่อเป็นมะเร็งกับผมก็เป็นสารคือต้องสืบสารให้มันครบขัวทิ้งแล้วก็เมทาหาทั่วไทยฝากด้วยนะครับร้านพี่รุยด้วยอุดมซีฟู้ดอุดมซีฟู้ดแล้วก็เดี๋ยวเป็นโลโก้ โลโก้จะเป็นรูปแบบนี้นะที่ร้านนี่โลโก้ร้านถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปติดหน้าร้านอ่ะอ๋อใช่เดี๋ยวพี่ไม่แต่งชุดนี้ไปกินกับลูกค้าได้ดูแปลกๆลูกค้าจะได้มีอะไรถ่ายเก็บไว้ดูแดกเสร็จท้องเสียก็รับพิญญาเลยเงี้ยมาโอเคมาไหนอะน้องมาอย่างใครใครเข่แปลงแล้วแหละเอามาเล่นที่โอเคงเล่าเนี่ย เมโซบแล้วก็สักแดงกับไทยอินไปให้ให้ให้เมย์เมย์ขอบคุณโอ้โหผู้หญิงเข้ามาดูเยอะที่ทำไมอ่ะพี่จ้าทำอะไรตดอ้าวโอ้โหเยี่ยมเลยด้วยธรรมชาติเมย์เออทำเป็นรับไม่ได้อยู่กันมาตั้งหลายปีแล้วแค่ตดขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะขอบคุณมากครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับผม นะฮะแล้วเ,เจอกันใหม่นะครับรนะฮะใช้ชีวิตแบบมีสติใช้ชีวิตมีความสุขนะครับอยู่แบบพี่ๆน้องๆไม่หวังผลประโยชน์นัองสิน้นปากไปให้จิงจางอีกแล้ว๋ยวพี่อู่ยังไม่เข้า